ที่นี่หมู่บ้านแลนซีโอคลิปปิ่นเกล้าพระราม 5 อยู่ในซอยวัดพระเงิน พิกัดอยู่ที่ตำบลปลายบาง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี เจ้าของต้องการขายด่วนมากๆเลย อยู่ในซอย 2 ใครสนใจรีบๆมาดูกันนะจ๊ะ บ้านหลังนี้เจ้าของต่อเติมเสร็จทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว พร้อมเข้าอยู่ได้ทันทีเลย และที่สำคัญเจ้าของขายถูกมากๆเลยค่ะ เป็นบ้าน 2 ชั้น พื้นที่ใช้สอย 158 ตารางเมตร รอบๆบ้านยังมีพื้นที่ใช้สอยเหลืออีกเยอะแยะมากมายเลย สามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติมได้ ไม่ว่าจะเป็นห้องพัก ห้องนอน ห้องคาราโอเกะ หรือว่าจะเป็นห้องครัวก็ดีจ้ะ พื้นที่ข้างบ้านปัจจุบันเจ้าของจัดสวนปูหญ้าและปลูกต้นไม้ไว้ บรรยากาศดีน่าอยู่สุดๆเลยค่ะ เนื้อที่ตามเอกสาร 52.3 ตารางวา ราคาจาก 5,200,000 บาท ตอนนี้ลดเหลือ 4,850,000 บาท เท่านั้นเอง ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนและภาษีให้ทั้งหมดเลย ซื้อเงินสดก็ดีเข้าแบงก์ก็ได้ ภายในตัวบ้านมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง 3 จอดรถและระเบียงชั้นบนและชั้นล่างค่ะ ไปค่ะทุกคนโอจะพาไปชมภายในบ้านกัน ทั้งหมดที่เราเห็นอยู่เฟอร์นิเจอร์ไม่ว่าจะเป็นโซฟา ทีวี โต๊ะวางทีวี เจ้าของยกให้ทั้งหมดเลย ที่สำคัญคือบ้านหลังนี้นอกจากต่อเติมไว้ทั้งหมดแล้ว ยังมีการติดตั้งผ้าม่านเหล็กดัด และมุงลวดไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ โต๊ะรับประทานอาหารชุดนี้เจ้าของก็ยกให้ รวมถึงตู้ต่างๆที่โชว์อยู่ภายในบ้าน ไปชมภายในห้องครัวกันค่ะ ห้องครัวมีประตูบานใหญ่เป็นประตูกระจก พอเข้ามาก็จะมาพบกับเคาน์เตอร์ครัวสไตล์แบบครัวฝรั่ง อุปกรณ์ครบพร้อมใช้งานทันทีเลย เหล็กดัดรอบบ้าน ตู้เย็นที่เห็นอยู่นี้เจ้าของก็ยกให้นะ มีหน้าต่างในห้องครัวสามารถส่องไปที่โรงจอดรถได้ เครื่องครัวภายในห้องครัวทั้งหมดเจ้าของยกให้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอบ ไมโครเวฟ เครื่องล้างจาน หม้อหุงข้าวทุกอย่างเลย ชั้นล่างจะเป็นห้องโถงใหญ่ๆ และมีห้องน้ำ1ห้อง ภายในห้องน้ำสุขภัณฑ์ทั้งหมดยังใหม่กริบเลย จริงๆแล้วบ้านหลังนี้เจ้าของซื้อไว้ประมาณ 6-7 ปี แต่ดูแลสภาพแบบว่านางฟ้า 99.99% เลยจ้า ภายในห้องน้ำมีช่องระบายอากาศและช่องแสง มีไฟแสงสว่าง 1 จุด ต่อจากนี้ไปทุกคนเราจะไปชมกันห้องใต้บันไดกันนะคะ บ้านหลังนี้จะมีทางเข้าออกชั้นล่างอยู่ 2 ทางด้วยกัน จะเข้าจากโรงจอดรถก็ได้ จะเข้าจากหน้าบ้านระเบียงก็ได้ นี่คือห้องเก็บของใต้บันได ของอาจจะรกๆนิดนึง ทุกคนอย่าตกใจนะคะ ถ้าซื้อจริงก็อาจจะเคลียร์ออกให้ทั้งหมดเลย พื้นบ้านชั้นล่างทั้งหมดปูด้วยแกรนิโตขนาด 60x60 เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดยกให้ ย้ำแล้วย้ำอีกนะคะ ราคานี้เจ้าของไม่เอาอะไรออกเลย บันไดขึ้นชั้น 2 เป็นพื้นบันไดไม้ ลูกกรงที่จับเนี่ยบวกผสมนะคะ เหล็กกับไม้ เอ๊ะเป็นยังไงมาดูกันเองดีกว่านะคะ ตรงนี้จะเป็นบันไดชั้นพัก ซึ่งจะเป็น2ขั้นด้วยกันไปเดี๋ยวเราจะไปชั้น2กันนะคะ ชั้น2เนี่ยจะปูด้วยไม้ปาเก้หรือเขาเรียกว่าลามิเนตหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ปูเป็นลายไม้ทั้งหลังเลย สีสันภายในบ้านเอาจริงๆแล้วไม่ใช่สีนะคะทุกคนเป็นวอลเปเปอร์ทั้งหลังเลย สีสันภายในห้องแต่ละห้องเนี่ยลายวอลเปเปอร์จะต่างกัน ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เตียงที่นอนผ้าม่านทั้งหมดเจ้าของยกให้เลย ไม่เอาอะไรออกเลยนะจ๊ะ ห้องนี้มีแอร์ด้วยมีตู้เสื้อผ้าแถมให้อีก1ตู้ มีผ้าม่านทุกห้องเลยค่ะ เป็นผ้าม่าน2ชั้นด้วยนะ ห้องใหญ่กว้างมากๆ บ้านมือสองที่ไม่เหมือนมือสองเลย สภาพเหมือนใหม่กริบ 100% ใครได้บ้านหลังนี้ไปโชคดีมากๆ ไปดูห้องนอนที่2กันค่ะ ห้องนี้ไม่มีแอร์แต่เฟอร์นิเจอร์ครบไม่ว่าจะเป็นตู้ เตียงที่นอน ผ้าม่าน และตู้เสื้อผ้าที่อยู่ภายในห้องเจ้าของยกให้ทั้งหมดเลย ทุกคนสังเกตดูนะ บ้านใหม่มากๆ ผ้าม่าน2ชั้นทุกห้อง ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบแบบนี้ ทุกห้องไฟฟ้าทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟระบบน้ำใช้งานได้ตามปกติ ชั้น2มีทั้งหมด3ห้องนอน1ห้องน้ำสังเกตพื้นภายในบ้านสะอาดสะอ้านและเงาวับมากๆเลย เรียกได้ว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นเจ้าของที่แบบว่ารักบ้านมากๆ แต่สิ่งสำคัญคือเจ้าของมาอยู่บ้านหลังนี้ นับครั้งได้เลยตั้งแต่ซื้อมา 6-7 ปี เพราะว่าเจ้าของอยู่ต่างประเทศ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ภายในห้องนอนใหญ่มากๆ เทียบเท่ากับ2ห้องที่โอภาชมไปเมื่อสักครู่ ผนังติดวอลเปเปอร์ลวดลายที่สวยงามหรูหรามากๆเลยเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเรายกให้ นี่คือจะมีระเบียงด้านนอกอีก1ระเบียงชั้น2ห้องนี้มีแอร์มีเฟอร์นิเจอร์ครบ เป็นห้องนอนใหญ่สำหรับครอบครัวเลยจ้า สนใจต้องรีบๆหน่อยนะ ถือว่าบ้านหลังนี้เจ้าของขายถูกมากๆเลย พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 158 ตารางเมตร เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นที่เราเห็นอยู่เจ้าของยกให้ ชั้น2มีห้องน้ำ1ห้อง สุขภัณฑ์ตู้อาบน้ำทุกอย่างครบเครื่อง พร้อมใช้งานที่สำคัญคือใหม่สภาพ 99.99% เจ้าของต้องการขายด่วนมากๆ เพราะกำลังจะกลับต่างประเทศ ที่บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่และไม่มีคนดูแล เก็บไว้ก็เป็นภาระก็เลยตัดสินใจขาย ค่าส่วนกลางตารางวาละ 25 บาท ภายในหมู่บ้านมีความปลอดภัยสูง มียามคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง รีบๆลาเดี๋ยวไม่ทันเขา